ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ก็ค่ะลุกขึ้นได้แล้วนะคะ ใช้เชือกโยงนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ก็ใช้เชือกโยงไว้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ให้ค่ะ ให้คุณตานะคะได้ยืนค่ะ ค่ะ ก็ต้องยืนอยู่ก่อนนะคะ ถ้าค่ะ ถ้าไม่ใช้เชือกโยงก็ไม่ได้ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ก็แกก็ยังยืนไม่ค่อยได้นะคะ ก็ต้องพยุงตัวไว้ค่ะ ค่ะ ก็ต้องใช้นะคะพยุงค่ะ ตัวไว้ก่อนค่ะแม่แม่ เอฟ ซี อ๋อ ค่ะ ก็สงสารนะคะ ค่ะ ก็มีค่ะ มาให้กำลังใจกันเยอะเลยค่ะ ค่ะ ไม่ว่าคุณหมอนะคะ คุณหมอก็มาช่วยนะคะ ค่ะ ช่วยสุดฝีมือเลยค่ะ คุณหมอ <chuckles> ค่ะ ก็สงสารค่ะ ค่ะ โอ้ คุณตากินหญ้าเลยนะคะ ค่ะ พยายามกินหญ้าให้ได้เนาะ คุณตาเนาะ กินให้ได้ ค่ะ แกจะได้มีแรงนะคะ แกก็อายุก็เยอะแล้วนะคะ <chuckles> สองเชือกนั้นนะคะ ดูสองเชือก โอ้
โมงห้าโมง
ก็ได้ แม่น
เดินกันเลยตาดิกันเลย
ส่งจูบรรณา เอฟ ซี
ตาเพื่อไปคุยปัก
แม่น
อีแนนอีแนนเนาะ คนอายุเดือนอะไรลง อีแนน
น้องไห้นะมีปืนนังหนาว
มาเบ มาโหเลยมาหกสิบแล้วเรียกตัวเบ บืนเตงอะใบ อายได้ไหน แต่ว่ากลัวจะจื้อกันละเออ
อาย
เวลาบอกกันนอนนะ
<laughs> ไม่เป็นไร
บอกแน่นอน
ก็รอคุณตา คุณยาย <chuckles> โอ้ สงสารนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ค่ะ คุณตาก็กินหญ้าแข็งแรงแล้วนะคะ โอ้ แข็งแรงแล้วคุณตาลุกขึ้นเนาะ มีกำลังใจแล้ว คุณตามีกำลังใจแล้ว ค่ะ ได้กินหญ้าก็มีกำลังใจและดีใจแล้วค่ะ
ใช้ลูกคุณตาเนาะ
ค่ะ ดีใจมากๆเลย โอ้ คุณตาดีใจ โอ้ย ลุกขึ้น โอ้ แม่ควานก็ดีใจค่ะ คุณตา สงสารคุณตามากๆเลย ค่ะ ค่ะ ก็ยังดูแต่ขาหลังนะคะ คอยดูว่าขาหลังจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าขาหลังแกก็ค่ะ ไม่เป็นเหมือนเก่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อกี้ก็พับอยู่เลยนะคะ ค่ะก็สงสารมากเลย
ตอนนี้คุณตาก็ลุกขึ้นยืนได้แล้วนะคะ ใช้เชือกพยุงช่วยค่ะ
เดี๋ยวมาดูก่อนค่ะ <laughs> คุณตาให้กินสับปะรด ก็ให้กินสับปะรดนะคะ
ช่วงนี้ไม่มีจริงๆ
ค่ะโอ้น่าสงสารมากเลยจ้า
ได้ได้อย่างนั้นได้ สองสามร้อยได้อยู่
ค่ะก็ดูขาแกนะคะโอ้น่าสงสารมากๆเลยค่ะ ค่ะก็ดูนะคะโอ้สงสารนะคะก็แต่ค่ะละท่านแต่ละ ค่ะก็เข้ามาให้กำลังใจเต็มเลยนะคะเข้ามาให้กำลังใจคุณตาค่ะ ค่ะโอ้ยแม่ควานก็ดีใจค่ะ เนาะค่ะดูน้องธันวานะคะโอ้แกเห็นคุณตาล้มป่วยร้องลงเลยนะคะร้อง ค่ะโอ้ยเนาะ ค่ะโอ้ยทั้งสองเชือกนะคะคิดถึงเอาโยกเข้าไปดีใจนะคะที่คุณตาลุกขึ้นได้นะคะเอา ค่ะแกก็ดีใจค่ะที่คุณตานะคะ ค่ะก็ค่ะแกดีใจนะคะ ค่ะที่คุณตานะคะลุกขึ้นได้ค่ะเดี๋ยวแม่ควานพามาดูนะคะ ค่ะมาดูทั้งสองเชือกเอาโยกเลยค่ะดูโหดีใจค่ะที่คุณตาลุกขึ้นได้แปลกไหมคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะแปลกนะคะ ค่ะดีใจที่คุณตาลุกได้โอ้โหเต้นทั้งสองเชือกเลยค่ะแม่แม่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ค่ะไม่น่าเชื่อเลยทั้งสองเชือกนี่เต้นเลยดีใจค่ะ ค่ะดีใจที่เห็นคุณตานะคะลุกขึ้นได้โหเต้นเลย เอาตัวเล็กนี่เต้นใหญ่เลยค่ะแม่แม่จ๋า โอ้แม่ควานก็ดีใจเช่นกันค่ะ ค่ะแม่ควานก็ดีใจนะคะที่เห็นคุณตาลุกได้เอาสองเชือกนี้ก็เต้นนะคะอันนะน้องตัวเล็กนี่ยิ่งดีใจใหญ่เลยเอาเต้นเต้นใหญ่เลยค่ะโอ้ดีใจค่ะที่เห็นคุณตาลุกได้เนาะไม่ว่าใครค่ะเคยอยู่ด้วยกันนะคะเขาก็มีความรู้สึกค่ะเช่นกันค่ะว่ามีค่ะคนเรานะคะก็เคยอยู่ด้วยกันเนาะช้างก็เหมือนกันค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะช้างก็เหมือนกันนะคะเคยอยู่เคยกินด้วยกันเห็นเป็นก็เป็นห่วงนะคะร้องนะคะค่ะเห็นคุณตาลุกขึ้นได้พากันเต้นเลยค่ะแม่แม่จ๋าโอ้เต้นใหญ่เลยโอ้ ค่ะ ค่ะมาดูคุณตาค่ะ ค่ะก็มาดูคุณตานะคะแม่แม่จ๋า ค่ะลุกขึ้นได้แล้วเนาะ ค่ะก็ขอให้คุณตาหายเร็วๆนะคะ ค่ะก็ค่ะแม่ควานแม่มะลิก็ขอให้คุณตาหายเร็วๆอวยพร ค่ะอวยพรให้คุณตาหายเร็วๆให้แกดีขึ้นนะคะ ค่ะก็ให้ ค่ะให้สุขภาพคุณตาดีขึ้นเร็วๆนะคะหายเร็วๆค่ะแม่ควานแม่มะลิก็เป็นห่วงคุณตาเช่นกันนะคะค่ะพ่อควานก็มาเช่นกันค่ะเราก็เป็นช้างตกงานด้วยกันค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะขอภาวนาให้คุณตานะคะหายเร็วๆค่ะแกก็น่าสงสารนะคะ ค่ะเราก็มาเป็นพันธมิตรช้างตกงานด้วยกันค่ะแม่แม่จ๋า
ตาแรงดันใน รอนกูแม่
ค่ะโอ้ยคุณตา กินหญ้าหรือยังเนาะเมื่อกี้ก็ค่ะกินหญ้าได้นิดเดียวค่ะคุณตา ค่ะเมื่อกี้ก็กินหญ้าได้นิดเดียวนะคะโอ้ย ค่ะดีใจค่ะแม่แม่ภาวนาด้วยกันก็ดีใจค่ะที่แกลุกขึ้นได้ ค่ะคุณตาก็อายุเยอะแล้วนะคะ ค่ะก็ต้องโยงไว้ก่อนค่ะแม่แม่ เอฟ ซี จ๋าค่ะก็ต้องใช้เชือกนะคะโยงไว้ก่อน ค่ะให้แกนะคะได้ค่ะกำลังมีกำลังตัวขึ้นนะคะได้ยืนขึ้น ค่ะก็เส้นสายก็จะได้ยึดตัวขึ้นไว้นะคะ
จบผู้สาวนำเด้อว่าน
นั่นแหละ
นอนสบายเนาะ
เออ
เอาผู้สาวมานำเด้อว่าน
เออคุณตา
ผู้สาวมาล่อเสียผู้ใหญ่
ค่ะช่องแม่มะลิก็เข้ามาลงคลิปนะคะถ่ายคลิปคุณตา ค่ะก็ปันเป็นพันธมิตรด้วยกันค่ะค่ะแม่มะลิก็เป็นภูมิแพ้ก็ค่ะเป็นช้างตกงานด้วยกันนะคะเราก็มาเป็นพันธมิตรค่ะมีแต่สิ่งดีๆให้กันนะคะเราก็เป็นช้างตกงานด้วยกันค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ สงสารแกมากๆเลย คุณตาจ๋าดีใจไหม
เออลูกหยุดได้มันธรรมดา
ค่ะแกก็ลุกขึ้นได้แล้วเนาะ
กำลังจะแล้วเพิ่มมอนเลยเนาะอยู่บิดลงไปจะแม่นฟ้าติดเลย
คือคือจะไม่กล้านอนอีกดอก แม่แล้วนะต่อไปนะ
ต้องพิงต้องพิงพิงอาลองบิ๊กเก่งเขา
เออนั่นแหละมันจะพิงไม้นอนนั่นแหละ
อายุได้อีกหลายเดือนอยู่หลายปีอยู่
ค่ะก็อย่าเพิ่งล้มตัวนะคะคุณตา
ใส่หายมันนอนใส่หาย
อืม
น้ำมันไหลไปหมด
ค่ะเมื่อคืนก็ฝนตกก็แรงด้วยค่ะแม่แม่จ๋า โอ้ยคุณตา
มีไส้เพิ่นนอนได้สบายเด้ไส้หายนอนเพิ่นก็บอกขึ้นเลยนอน
แข็งแรงหรือยังเนาะคุณตาจ๋า
หัวไปทางนู้นนะตาหัวมาทางสีพอได้ดันขึ้นแม่
ค่ะ มองนะคะ คุณตาก็เลยงงเลยว่า <chuckles> เราเป็นอะไร <chuckles> ค่ะ เอ้ยเนาะคุณตา ค่ะ ก็ขอให้แกหายเร็วๆจ้ะ โอ้ย แกคงจะเหนื่อยนะคะ เมื่อกี้นะคะ คุณตา แกจึงลุกไม่ได้ค่ะ ก็เป็นอาการของค่ะ
จาว่าซ่อมนี่จามละ
<chuckles>
ฮะ
ค่ะ แกก็ยังเหนื่อย
ตายแล้ว
<chuckles> ค่ะ แกก็ยังเหนื่อยค่ะ ค่ะ แกก็รักนะคะ ของแกคุณลุงค่ะ เป็นห่วง ค่ะ หายแล้วเนาะคุณตา ลุกขึ้นได้แล้ว
หัดเถอะก็ต้อง
ค่ะ ก็มีค่ะ
เออไปแล้ว
<chuckles>
มีเมียเด็กมันตรวจเช็คร่างกาย
<laughs>
ไม่ต้องนึกอายพวกผู้ชายกลอน
ค่ะ คุณตาดีใจจนร้องเพลงเลยนะคะ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ เจ้าของร้องเพลงเลยค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ดีใจใหญ่นะคะ ค่ะ ก็ค่ะ เจ้าของร้องเพลงเลย คุณลุงแกบอกเดี๋ยวขอร้องเพลงก่อน <chuckles> ค่ะ ดีใจค่ะ ค่ะ แม่ควานก็ลงคลิปนะคะ ช่องแม่มะลิอีเลฟเว่นก็ลงคลิปค่ะ คุณตาแกก็ล้มป่วยนะคะ ค่ะ ก็เข้ามาให้กำลังใจค่ะ แม่แม่จ๋า ค่ะ ก็ลงคลิปนะคะ เข้ามาให้กำลังใจคุณตาให้ลุกขึ้นได้นะคะ ค่ะ คุณตาลุกขึ้นได้แล้วก็ขอภาวนาให้สิ่งดีๆนะคะ ค่ะ ให้สิ่งดีเข้ามาหาคุณตานะคะ อย่าเจ็บไข้เลยนะคะ คุณตา ค่ะ แม่มะลินะคะ ช่องแม่มะลิก็เป็นห่วงคุณตาเช่นกันนะคะ ค่ะ ก็ลงคลิปนะคะ ค่ะ คุณตาก็เอากล้วยมาป้อนค่ะ
แลดู โควิดอย่าเต้นนะ
ค่ะ ค่ะ กินไหมคะ โอ้ย หยิบกินเองเลยนะคะ
อัดนอนแนวลาโวย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ก็หยิบกินเองเลยนะคะ โอ้
อ่าเนี่ย หัดเถอะก็ต้อง
<chuckles> ค่ะ
เออ
ค่ะ ก็ดูนะคะ ดูคุณตากินกล้วย โอ้ค่ะ หิวหรือเปล่าเนาะ
เจ้าอว่ามัน
ค่ะ เมื่อกี้แกก็เหนื่อยเนาะ ค่ะ แกก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี เมื่อกี้กว่าจะดันค่ะขึ้นนะคะ ค่ะ ถ้าไม่ใช่รถนะคะ ดึงขึ้นก็ <chuckles> ค่ะ ไม่มีใครสามารถดึงได้นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ แม่ควานก็จบคลิปนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องแม่มะลิด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ผู้ใจดี ผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ